สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปางก็จะมาปักชำนะคะ ปักชำ2แก้วนะคะอีกแก้วหนึ่งเป็นแก้วกาแฟนะคะอย่าทิ้งนะคะแก้วกาแฟ เราเอามาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ขวดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวแม่ปางก็จะตัด ก่อนนะคะตัดขวดก่อน ตัดออกประมาณนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วไม่ต้องตัดอีกก็ได้ถ้าเขาสูงหน่อยแล้วก็ตัดออกก่อน เดี๋ยวแม่ปางก็จะตัดออกนิดนึง ค่ะให้ได้แบบนี้นะคะ และแม่ปางก็จะ เอา ต้นแพรเซี่ยงไฮ้นี้ลงไปนะคะ เอาลงไปให้เยอะๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเติมน้ำก่อนนะคะ เติมน้ำก่อนค่ะ เติมน้ำเกือบเต็มเลยนะคะ ปักชำด้วยน้ำนะคะ ไม่ต้องง้อดินนะคะ เราใส่น้ำอย่างเดียว แล้วเราก็ลงเลยนะคะ แล้วก็เอาใบเขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ ก็กะเอาใบเขาออกก่อน แม่ปางก็จะใส่ผสมสีนะคะ ผสมผสานหลายๆสีนะคะ มีสีเหลือง สีชมพูบานเย็น แล้วก็สีโอรสนะคะ แม่ปางจะใส่วันนี้แล้วเราก็ลงไปเลย ถ้าเราชำเราต้องเอามายาวๆหน่อยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้นี้เป็นไม้อวบน้ำนะคะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ เราก็เลือกดอกตูมๆมานะคะ ตูมๆใหญ่มา2 วันเขาก็บานแล้วค่ะ แต่นี้ก็ปนกันไปหน่อยที่เขาบานแล้วใกล้จะหุบแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็สดชื่นนะคะ เจอน้ำแล้วเขาก็สดชื่นเอง จุ่มลงเลย แค่วันเดียวรากเขาก็ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลือกดอกตุมๆใหญ่ๆอย่างนี้มานะคะ รากเขาก็จะออกตามข้อๆนะคะ ถ้าเขาโรยแบบนี้เราก็เด็ดออกนะ ให้เหลือแต่ดอกตูมเขาไว้นะคะ เด็ดออกเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที่ทำไว้แล้วนะคะ วันเดียวนะคะ เนี่ยรากตรึมเลยนะคะเห็นไหมคะ ที่แม่ปานทำไว้แล้วนะคะ รากเต็มเลย สดชื่นตลอดนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาก็ดอกเขาก็ชูตั้งนะคะ เห็นไหมคะ สดชื่นค่ะ ที่ทำไว้แล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เด็ดออกอันไหนที่ เขาบานแล้ว วันเดียวเขาก็บานค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหม ที่เหลือเราก็เอาไปปลูกลงดินได้นะคะ ปลูกง่ายค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกเขาก็ชูตั้งนะคะ ไม่เหี่ยวค่ะ สดชื่นตลอดเวลานะคะ แต่ที่เราปักชำวันนี้เราอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะ ต้องผ่านไป10 วันก่อนนะคะ เราค่อยมาใส่ปุ๋ยค่ะ ทำง่ายค่ะ ลองคุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เราแค่ไปเด็ดมาแล้วเราก็มาปักชำด้วยน้ำนะคะ ไม่ต้องปลูกใส่ดิน น้ำเขาก็จะใสสะอาดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เน่าเสียนะคะ แต่เราก็ควรเปลี่ยนน้ำถึง 7 วันนะคะ เราเปลี่ยนน้ำนะคะ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะ ค่ะง่ายๆนิดเดียวก็ลองทำดูนะคะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ